ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้ก็มาถึงคิวของ The Muse Tarot นั่นเองนะคะ ชุดนี้ Chris-Anne ค่ะ คุณ Chris-Anne เขียนไว้แต่งไว้นะคะ กับชุดนี้ คุ้นๆกันไหม Chris-Anne เนี่ย คุ้นเนาะ คุ้นเพราะว่านี่ไง ของเขาคือชุดนี้ค่ะ คนที่เขียน The Light Seer's Tarot Top Hit สุดฮิตณช่วงนี้นะคะ ที่ทุกคนพูดถึงชอบว่า อืม <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่ชอบว่า ชอบเพราะว่า อ่า เป็นชุดที่อ่านง่ายสื่อความง่ายนะคะ อันนี้ The Light Seer's Tarot นั่นเองนะคะ ก็ในชุดนี้เนี่ย พอหลังจากนั้นเขาก็ออกมาเป็นชุดนี้ขึ้นมาอีก The Muse Tarot นะคะ เดี๋ยวเราขอดูว่า <laughs> รู้สึกแพ้อะไรก็ไม่รู้ อ่า The Muse Tarot ตัวนี้นะคะ เป็น Tarot ค่ะ เจ็ดสิบแปด ใบ Chris-Anne เขียนไว้นะคะ Hay House ค่ะ เป็น สำนักพิมพ์ที่ดูแลตรงนี้นะคะ อ่า อันนี้เป็นด้านหลังของเขานะคะ เห็นไหม ถ้าดูจากไพ่แล้ว เอาจริงๆแล้วอะ อย่างที่บอกคือบอกไปในคลิปก่อนๆว่าเราอะไม่ถนัดในมุมภาพประมาณอย่างนี้เลย <laughs> ไม่ได้อิน อะ บอกว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ชุดนี้เนี่ยจะมีความแปลกออกไป เขาก็โชว์ตรงนี้เลย เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของ คือเขาจะแทนธาตุทั้งสี่ของตามสไตล์ Rider Waite เนี่ยจะแตกต่างออกไป อย่างเช่น emotion อ่า ไพ่ถ้วยเขาจะแทนด้วย emotion หรือว่าอารมณ์นะคะ แล้วก็ inspiration อ่า เป็นเรื่องของไพ่ไม้ อ่า แรงบันดาลใจ เอ่อ อืม แรงบันดาลใจนะคะ ก็คือไพ่ไม้ แล้วก็ voices หรือว่าไพ่ดาบนั่นเองนะคะ และอีกอันหนึ่งคือ materials นะคะ หรือว่าพวกเชิงวัตถุเนี่ย ก็จะเป็นด้านของ pentacle หรือว่าไพ่เหรียญนั่นเองนะคะ ไพ่เหล่านี้ ธาตุเหล่านี้เนี่ย ก็จะส่งข้อความหรือว่าสื่อสารให้คุณแบบ เอ่อ มาจากแหล่งของความคิด เขาเรียกว่าอะไร ความการสร้าง อ่ะ การ create ขึ้นมา การสร้างขึ้นมานะคะ อืม แล้วก็จะมีไกด์บุ๊กให้ด้วยในกล่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูในกล่องกันดีกว่าเนาะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ ชุดนี้คือตัวกล่องข้างนอกเขาดูสวยงามมากๆเลยนะ น่ารักมากๆเลยว่า โอ้ย ว่า <laughs> แกะได้น่ากลัวมากใช่ไหม เนาะ ยังกลัวใจตัวเอง <laughs> นะคะ ก็ชุดเนี้ยถ้าถามอ่ะ เราอ่ะชอบกล่องเขา ชอบด้านหน้าของกล่องเขามากๆเลยนะคะ เพราะว่ามีความสวยงามค่ะ แต่ว่าข้างในอ่ะพอเราดูจากตัวอย่างไพ่แล้วอ่ะ ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวมาดูของจริงกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับชุดนี้ The Muse The Muse Muse หรือ Muse ป่ะ มันแปลว่า แปลว่าอะไร Muse ความสนุกสนานเนาะ The Muse นะคะ ก็เปิดง่ายๆแบบนี้เลยก็คือดึงขึ้นมานะคะ กล่องเขาจะทำคล้ายกันกับชุดที่ The Light Seers เลย คล้ายๆกันเลยอะค่ะ นะคะ เราก็จะคาดหวังมันจะคล้ายกันใช่ไหม อาจจะไม่ คือด้วยความที่เขาเป็นคนที่เป็น graphic design ไง เขาก็จะมีความคิดสร้างสรรค์เห็นปะ เนี่ยดูกล่องเขาดิ สวยงามมากๆเลยค่ะ นี่ there's there is magic magic in truth there is truth in my vein uh, where my blood speaks in sooth and my mind has no rein <laughs> อย่าถามว่าแปลว่าอะไร เพราะยังไม่ได้แปลให้นะคะ ก็จะให้ดูความสวยงามของตัวกล่องเขา แม้กระทั่งกล่องเขายังพิถีพิถันนะ มีความสวยงาม มีความคิดสร้างสรรค์ดีมากๆเลยนะคะ อ่ะ เธอหลบไปก่อนนะจ๊ะ ไลท์เซียวันนี้ไม่ใช่ของเธอนะจ๊ะ อ่า มานี่ค่ะ The Muse Tarot อืม นะคะ นี่คนแต่งคือคนนี้ สิ่งที่ชอบของไพ่เขาเนี่ยคือความเบา ขนาดคู่มือยังเบาเลยอะค่ะ เบาจริงเบาจริง เอ่อ Chris-Anne นะคะ เขา มาดูข้างในเขาดีกว่า ทำไมเหมือนเปิดแล้วเลย นี่ เฮ้ย เหมือนใช้แล้วเลยเนี่ย มันเปิดง่ายจังอะ Hello Muse <laughs> The Muse Tarot นะคะ เขาก็จะมีแนะนำถึงไพ่ชุดนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ แล้ว what is the Muse คืออะไร มันคืออะไรนะคะ แล้วก็ how to use วิธีการใช้ไพ่เขานะคะ แล้วก็พูดถึงไพ่แต่ละใบ major minor นะคะ เขาพูดถึง เออ เขาก็จะแต่งเป็นเหมือนเป็นบทพูดคุยกันอะไรเงี้ยนะ อ่า อันนี้ แล้วก็แนะนำ The Muse Tarot ว่าคืออะไร Inspire Muse คือ Inspire เป็น เอ่อ จาก อ่าฮะ เป็นเรื่องของ Inspire เหรอ I'm sure she's part of my soul. I am also sure อืม เขาพูดถึงเป็นเรื่องราวของแรงบันดาลใจในการที่จะทำให้เกิดสิ่งต่างๆค่ะ คิดว่าชุดนี้ถ้าเราใช้เนี่ยอาจจะได้ในมุมของ สะกิดให้เราได้คิดหรือได้ปิ๊งอะไรขึ้นมา แล้วก็ทำให้เราสร้างไปต่อยอดอย่างอื่นๆได้นะคะ เป็นเรื่องราวของแรงบันดาลใจที่ทำให้เราจะได้ใช้ชีวิตที่ถูกต้อง อ่า อารมณ์ประมาณนี้หรือเปล่านี่นะคะ ก็ ถัดมาจากนั้น อ่ะ อันนี้พูดถึงเรื่องของวิธีการใช้ชุดนี้เนาะ ใช้ไพ่ชุดนี้ ใช้การ์ดชุดนี้ แล้วก็เป็น เอ่อ เรื่องราวของ Major นะคะ ก็จะพูดถึงเนี่ยไพ่แต่ละใบ แล้วก็จะให้ keyword ไว้นะคะ แล้วก็ อ่า อธิบายถึง เอ่อ ความหมายของไพ่เขานะคะ เนี่ย เห็นไหม ก็เอาจริงๆแอบคล้ายๆกันกับชุดที่เป็น The Light Seer's Tarot เหมือนกันนะคะ หมายถึงในตัวคู่มือในการอธิบายของเขานะ แล้วก็พอหลังจากนั้นด้านหลังเขาก็จะเป็นการขอบคุณ อ่า พูดถึงผู้เขียนก่อน แล้วก็เรื่องราวของการขอบคุณ นู่นนี่นั่นคนต่างๆที่ อ่า ทำให้เกิดเป็นคู่มือตัวนี้ และ เอ่อ เกิดเป็นไพ่ชุดนี้ขึ้นมาได้นะคะ The Muse Tarot นั่นเอง Inspiration อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู Inspiration กันดีกว่า เฮ้ ตัวไพ่ อื้อหือ เอาจริงๆชุดนี้ชอบกล่องมากๆเลย สวยงามมากๆนะคะ ตัวกล่องเขาสวยงาม เห็นไหม สวยทั้งข้างในข้างนอกเลยค่ะ ตัวกล่องเขานะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูไพ่กันนะคะ ก็มีตัวล็อกมาเหมือนกันกับชุดแรกชุด The Light Seer เลยนะคะ คิดว่าน่าจะใช่นะ ชุดนี้น่าจะมาชุดที่สอง เพื่อนๆบอกอะไรพูดจนจบแล้ว <laughs> อ่ะ ด้านหลังก็คล้ายกันอีกเห็นไหม ด้านหลังจะเป็นรูปนี้นะคะ อันนู้นน่าจะเป็นสีเขียวเข้มๆหน่อย แล้วก็ เอ่อ ตัวกระดาษเนี่ยคล้ายกันเลยนะคะ มีความแข็งค่ะ แข็งแรงนะคะ อืม นี่ โอ้โห ดูแค่ภาพนี้ก็สวยงามมากๆละนะคะ ก็มีความเคลือบมัน เอาจริงคล้ายๆกันชุดกับชุดนั้นนะคะ Muse of Materials แต่จะมีความยากตรงนี้แหละ <laughs> Muse คืออะไรวะ Material อ้าว อย่างเงี้ย คือก็จะแปลไม่ถูกว่า แล้วถ้าไปเทียบกับ Rider Waite แล้วคืออะไรนะคะ อันนี้จะเป็นความยากละ นี่ค่ะด้านหลังของไพ่ของเขานะคะ แต่ว่าพอดูอย่างนี้แล้วเนี่ย ติดกันเป็นปึกๆเนาะ เวลากรีดไพ่อาจจะมีปัญหานิดนึง เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าไพ่ของเขาดีกว่าค่ะ ชุดแรกคือจะเป็นชุดของ ของ Major นะคะ แน่ ให้ดูความแปลกของไพ่ชุดนี้ละกันเนาะ ไพ่ชุดนี้จะแน่นอนว่าจะเป็นอะไรที่โดดเด่นในเรื่องของความแปลกนะคะ ในการนำเสนอ The Fool อ่า เขาก็ยังคงแบบมีการเดินไปในมุมของแบบ เอ่อ จะบอกอันตรายไหม ก็เป็นมุมที่เนี่ยเขาเดินแล้วไม่ติดพื้นเหมือนมันลอยอยู่เหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ อืม อยู่กลางทะเลทรายเปล่า แต่ก็ยังมีเห็นแสงอยู่ ก็คิดว่าเขากำลังจะเดินไปหาแสงอย่างเงี้ยค่ะ นี่ The Fool เนาะเมื่อกี้ The Magician ค่ะ The Magician คล้ายๆของ Rider Waite แต่ว่าก็จะมี เอ่อ จะมีสายรุ้งมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ภาพ แต่ว่าโดยเมนคล้ายๆกันนะคะ High Priestess นะคะ อันนี้ก็คล้ายคล้าย Rider Waite Empress อืม Emperor อ้าว ทำไมเป็นผู้หญิงนะ แล้วก็มีภูเขาอยู่เนี่ย ในนี้น่าจะเป็นภูเขา นะคะ แล้วก็ Hierophant ปลีกวิเวกอยู่ อยู่กับใครเนี่ย อ๋อ เป็นผู้หญิงเหรอ เขาคือใคร อ่ะ เป็นผู้หญิง แล้วก็ The Lovers ค่ะ um, Chariot จะเป็นภาพของคนเนาะ แล้วก็ใช้แบบกราฟิกทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ตัดต่อนะ เอ่อ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้อินมากขนาดนั้นนะ พอมันเป็นภาพตัดต่อแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะ เนี่ย The Devil The Tower The Star The Moon The Sun Awakening และ The World Cosmos อ่ะ นี่ค่ะในชุดของที่เป็น Major นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใน Minor กลุ่มแรกก่อนนะคะ ก็คือ Inspiration หรือเทียบเท่ากับไพ่อะไรนะ จำไม่ได้ Emotion คือไพ่ ไพ่ถ้วย ถูกไหมอ่า ไพ่ถ้วย Inspiration ไพ่อะไรล่ะเนี่ย ไพ่เหรียญเหรอ Inspire ไม่ใช่ เดี๋ยวก่อน ขอดูก่อน Emotion นะคะ ชุดนี้ Voice ก็คือดาบใช่ไหม และไพ่ Material คือไพ่เหรียญ อ่ะ โอเค เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คืออย่างนี้ ไพ่ที่เป็น อันนี้เป็นดาบ เป็นเหรียญ เป็นไม้ เป็นถ้วย ไม้ถ้วย ดาบเหรียญนะคะ ก็ไม้พูดถึง inspiration ถูกไหม จะไปยากอะไร นี่ข้างหลังเขาจะมีเขียนไว้ <laughs> ค่ะ ก็ตัวที่เป็นไพ่ inspiration เขาคือไพ่ไม้นะคะ อ่า หนึ่งไม้นี่ หนึ่ง inspiration สร้าง inspiration มองการไกลมองไปมองเห็นไหมมองส่องทางไกล แล้วก็อันนี้ทำไมต้องล้มเป็นโดมิโนเนี่ยนะคะ สาม inspiration สี่ inspiration นะคะ นี่ ห้า หก นะคะ inspiration เหมือนแบบผลักแล้วกว้างออกอย่างนี้เลยเนาะ เนี่ย นี่ก็จะเป็นภาพคนเดินเดินเดิน ไม่หยุด อันนี้ก็เป็นดูเป็นนางพญามากนะคะ อันนี้คือเก้า เก้าไม้ เก้าไม้ดูเป็นเรื่องราวของการยืนกราน แต่ว่าอันนี้ดูแบบดูสวยดูแบบว่ามั่นใจไม่สนใจอะไรไม่แคร์อะไรมากเลยเนาะ สิบไม้ค่ะ ก็จะดูหนักๆอยู่ใช่ไหมอืมแต่ว่าเป็นเรื่องราวของ inspiration ไง มันก็อาจจะให้ความหมายที่แตกต่างกันออกไปได้นะ เดี๋ยวเราอาจจะลองดูในคู่มือเขานิดนึง โอเค ในชุด Court Cards เนี่ย เขาก็จะใช้เป็นไพ่ของ นี่ค่ะ ก็จะมี Page Knight Queen และ Muse นะคะ ตัว King เขาจะเปลี่ยนมาเป็น Muse เนี่ย Page Knight Queen Muse นะคะ แล้วก็ตัว Muse เนี่ย มันจะเป็นไพ่แนวนอน คิดว่าน่าจะคล้ายๆกันหมดทุกสำรับนะ เอ๊ะเออทุกชุดนะ อ่า เนี่ย เป็นไพ่แนวนอนนะคะ อันนี้พูดถึง emotion เนี่ย เห็นไหม ก็จะเป็นธาตุน้ำและตัว emotion หรือไพ่ถ้วย ธาตุน้ำเรื่องของความใช้อารมณ์ เนี่ยเขาก็เลยแทนด้วย emotion แทนนะคะ ก็จะมีอารมณ์ มีความแบบ เอาจริงๆ เรารู้สึกไพ่ถ้วยมันออกแนวแนวดราม่านิดนึง แบบหมายถึงว่าเอ่อมีเรื่องของอารมณ์เข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างเยอะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ นะคะ ไพ่ดาบบ้าง อันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของ intellect เรื่องราวของความรู้ เรื่องราวของสติปัญญา เรื่องราวของความ เอ่อ <coughs> ไม่อยู่นิ่ง อืม หยุด มีการเคลื่อนไหวนะคะ อันนี้เขาก็ให้เป็น voices นะคะ อ่า เนี่ยค่ะ แล้วก็ Page of Voices ดูคงแก่เรียนนะฮะ <laughs> แล้วก็ Queen และอันนี้นะคะก็คือ Muse of Voices นะ โอเค ก็ในส่วนของไพ่ดาบนะคะ หรือ Voices ส่วนอันนี้เหรียญ พูดถึงเหรียญก็จะพูดถึงธาตุดิน พูดถึงแบบเอ่อตัววัตถุ ตัวความเอ่อทรัพย์สินมั่นคงมั่งคั่งอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะคะ หมายถึงว่าตัวตัว material หรือตัววัตถุอะค่ะ เออ เป็นอะไรที่แบบจับต้องได้ อ่า วัตถุ อืม พวกนี้นะคะ เห็นไหม <laughs> ดูม้าสิ มีดอกไม้ติดที่หัวด้วย อะไรเนี่ย อ่ะ อันนี้ค่ะ โอ้ เราชอบภาพนี้ ภาพสุดท้ายเนี่ย สวยงามนะคะ ภาพสุดท้าย โอเค ก็เป็นยังไงกันบ้าง ชอบไหมสำหรับไพ่ชุดนี้นะคะ มีความแปลก แล้วก็เวลาจะอ่านไพ่แต่ละใบอาจจะต้องมีการชะงักนิดหนึ่ง เอ๊ะ เอ๊ะ material คืออะไร เอ๊ะ เอ่อ voices คืออะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะต้องมีการชะงักเล็กน้อยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูการสับไพ่กัน ด้วยความที่ไพ่เขาจะมีความหนาและแข็งนะคะ มันก็เลยจะทำให้ เอ่อ พอเวลารวมกองแล้วเนี่ย มันก็จะยากนิดหนึ่งในการที่จะสับไพ่นะคะ กระเด็นกระดอนเต็มไปหมดเลยค่ะ อ่า ในส่วนของการกรีดไพ่กันบ้างนะ อู้ ทำได้ดีกว่าที่คิดแฮะ อ่ะ โอเค อ่า การ อุ๊ย การกรีดไพ่ไม่ได้ติดนะคะ ไม่มีปัญหาอะไร อ้าว มี Chariot ออกมาบอกว่ามุ่งตะลุยเลยจ้า บุกไปเลย ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกลัวใดๆ ทั้งสิ้นนะคะ อันนี้ อ่ะ โอเค ไพ่ชุดนี้ถือว่าการกรีดไพ่สามารถทำได้ดีเลยนะคะ เอ่อ เพียงแต่แค่จะมีความหน้าไพ่เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวของการตัดต่อเรื่องของกราฟิกอะไรต่างๆ พวกนี้แล้วก็ใช้รูปภาพของคนจริงๆมาทำนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบในชุดนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาได้นะ เราอยากรู้เหมือนกันว่า เอ่อ มีมากน้อยแค่ไหนที่ชอบในชุดนี้ค่ะ ชุดที่เป็น เอ่อ The Muse นะคะ ก็เขาก็จะบอกว่ามันเป็นเรื่องราวของแรงบันดาลใจ แล้วก็การนำเสนอในส่วนของตัวธาตุต่างๆ มีความแตกต่างไปจาก Rider Waite ปกติเลยนะคะ อ่า ซึ่งสร้างความต่างให้กับ เอ่อ ผู้อ่านไพ่ แต่ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ถนัดในมุมของตัวธาตุอยู่แล้วอะค่ะ อันเนี้ยไม่น่าจะติดในเรื่องของการนึกถึงว่า เอ๊ะ Rider Waite เทียบแล้วเป็นอะไรยังไง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ถามว่าถ้าให้ดูจากหน้าไพ่แล้วเนี่ย แล้วตอบได้เลยไหม อ่านจากภาพอะไรอย่างเงี้ย เราว่าก็ เอ่อ อันนี้ยังไม่ได้ทดลองใช้นะ ก็คิดว่าอาจจะอ่านได้ยากนิดนึง เพราะมันอาจจะไม่ได้สื่อความออกมาขนาดนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ก็อาจจะต้องมาลองใช้ดูนะคะ ในการเล่น Pick a Card กัน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเค ถ้าเกิดว่าสนใจชุดนี้ใน Pick a Card นะคะ ก็บอกกันเข้ามาได้นะ เพราะว่าเบื้องต้นแล้วเนี่ย เราอาจจะยังไม่ได้ทำในส่วนของ Pick a Card ในชุดนี้ขึ้นมานะคะ เพราะ เพราะ เพราะอาจจะขอลองเล่นดูก่อนว่ามันใช้ได้มากน้อยแค่ไหนยังไงนะคะ แต่ก็เห็นหลายๆคลิปมีการใช้ The Muse ในการทำนายนะคะ ในการที่จะ Pick a Card กันเหมือนกัน โอเค สำหรับคลิปวันนี้คงเอาไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับเพื่อนๆคนอื่นๆได้เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ ฝากกดติดตาม Optimistic Tarot ไว้ด้วยนะคะ สำหรับ Channel นี้วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ